ไม่ผิดหวังเหมือนเดิมนะครับสามตัวที่ให้ไปเมื่อคืนเข้าสองจากไปหนึ่งส่วนตัวเน้นตัว วี นะครับตัวการันตีในรถสองตัวมาครบมาเต็มเหมือนเดิมนะครับมาสองวันติดแล้วสำหรับคนที่อยู่ในรถส่วนใครที่อยากได้มากกว่านี้นะครับใต้โปรไฟล์ได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดหัวใจและกดติดตามให้ด้วยนะครับวันนี้จะไปเที่ยวที่ไหนไปกันเลยครับสามคันพร้อมที่นั่ง วี ไอ พี คันแรกเราจะไปเที่ยวลาลิกาสเปนนะครับเป็นคู่ระหว่างเรอัลโซเซียดาดพบกับคาดิฟเรอัลโซเซียดาดนะครับไม่ชนะใครมาแล้วแปดเกมติดในการเล่นในบ้านและแพ้ระยะทางนะครับแปดเกมติดอีกด้วยแต่คาดิฟเล่นเยือนก็ไม่ดีเช่นกันนะครับถึงอย่างนั้นคาดิฟนะครับเล่นเยือนสิบสองเกมที่ผ่านมาแพ้เกินสองลูกเพียงสองเกมเท่านั้นทำให้คู่นี้ทีมเยือนน่าลุ้นน่าเชียร์มากกว่านะครับสำหรับคันแรกส่วนคันที่สองนะครับเราจะไปเที่ยวกันโชเซเลบีอิตาลีเป็นคู่ระหว่างปาเลโมพบกับ เอ ซี เวนิสนะครับเกมล่าสุดที่เจอกันนะครับเป็นปาเลโมชนะมาสามประตูต่อหนึ่งนะครับเกมนี้กลับมาเล่นในบ้านของปาเลโมกันบ้างนะครับเกมในบ้านยังคงไว้ใจได้มากกว่าทีมเยือนอย่าง เอ ซี เวนิสที่เล่นเยือนนะครับถึงแม้เกมล่าสุดของเจ้าบ้านปาเลโมจะแพ้ก็ตามนะครับแต่ห้าเกมหลังก่อนหน้านี้ที่เล่นในบ้านก็ชนะทั้งหมดนะครับและชนะเกินระยะทางทั้งห้าเกมอีกด้วยคู่นี้ไปลุ้นไปเชียร์เจ้าบ้านอย่างปาเลโมดีกว่านะครับสำหรับคู่ที่สองส่วนคันที่สามนะครับเราจะไปเที่ยวตุรกีซุปเปอร์ลีกนะครับเป็นคู่ระหว่างแพนนิสปอร์พบกับอิสตันบูลสปอร์นะครับคู่นี้ฟอร์มไม่ดีทั้งคู่นะครับถึงขั้นแย่เลยทีเดียวก็ว่าได้แต่เจ้าบ้านแบกระยะทางอยู่ที่หนึ่งเมตรนะครับถือว่าแรงเกินไปนะครับกับฟอร์มเจ้าบ้านในช่วงนี้ดูจากการชนะระยะทางนะครับก็เป็นทีมเยือนทำได้ดีกว่าเยอะนะครับหกเกมหลังชนะไปห้าเกมแพ้ไปหนึ่งเกมนะครับคู่นี้ไปลุ้นไปเชียร์ทีมเยือนอย่างอิสตันบูลสปอร์ดีกว่านะครับส่วนใครที่อยากได้มากกว่านี้นะครับสามารถติดตามได้ที่ใต้โปรไฟล์หรือใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับไม่เน้นไม่ดีเราไม่ให้นะครับเราให้แต่ตัวเน้นไม่เชื่อท้าให้ลองรับรองไม่ทำให้ผิดหวังนะครับสำหรับวันนี้หน่อยคิกออฟก็สวัสดีครับ